ผู้คนทั่วโลกทั้งตื่นตาตื่นใจและขณะเดียวกันก็เกิดความกังวลใจกับการเข้ามาของหุ่นยนต์การพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆที่อาจจะเข้ามาแทนที่การทำงานของมนุษย์นะคะคุณผู้ชมคะต้องจับตาไปที่การพัฒนาหุ่นยนต์ของจีนค่ะล่าสุดหุ่นยนต์ที่ชื่อ Humanoid มีรายงานว่าภายในอีก 3-5 ปีข้างหน้าเดี๋ยวมันจะเข้ามาปฏิวัติวงการการทำงานทั้งในบ้านและที่ทำงานของมนุษย์จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันค่ะ สำหรับเวทีแลกเปลี่ยนมุมมองของ CCTV นะคะมีผู้ประกอบการและเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ของจีนที่พูดถึงอุตสาหกรรมการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยหรือหุ่นยนต์ที่เคลื่อนไหวคล้ายกับมนุษย์ในอนาคต โดยผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Unitree Robotics ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่พัฒนาผลิตและขายหุ่นยนต์บอกว่าเทคโนโลยี AI ที่ก้าวหน้าอย่างมากทำให้ภายในอีก 3-5 ปีข้างหน้าหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตในโรงงานและในที่สุดโรงงานก็จะสามารถใช้หุ่นยนต์ควบคุมแทนคนได้ทั้งหมด ขณะที่ผู้สอนระดับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้เจียวทงบอกว่าภายในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะหุ่นยนต์จะถูกนำมาใช้ในการประกอบผลิตภัณฑ์อย่างแพร่หลายโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ 3C
AI 技术相
ได้แก่คอมพิวเตอร์
目前来说，在装配领域，很多不精。
อุปกรณ์การศึกษาแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สำหรับผู้บริโภคและสำหรับใช้ในรถยนต์ด้วย นอกจากนี้หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยจะมีบทบาทในชีวิตประจำวันของประชาชนมากขึ้น ด้านหุ้นส่วนผู้จัดการบริษัทซีหมิงเวนเจอร์พาร์ทเนอร์สกล่าวว่าทีมงานให้ความสำคัญในการพัฒนาหุ่นยนต์ให้เป็นมิตรเพื่อสร้างความใกล้ชิดกับผู้คน สิ่งที่พ่อแม่ยังขาดแคลนคือความเป็นเพื่อนและหุ่นยนต์เหล่านี้ก็จะสามารถพูดคุยกับพวกเขาได้เมื่อลูกๆไม่อยู่บ้าน ทั้งนี้ภายในปี 2573 ค่ะอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยทั่วโลกจะมีมูลค่าสูงเกือบ 2 ล้านล้านหยวนโดยคาดการณ์ว่าจีนจะครองส่วนแบ่งการตลาดถึง 20% ของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ทั่วโลก